สวัสดีครับ เอฟ ซี Gamer ที วี ทุย เราอยู่ในรายการนะครับผม iGamer ที วี นะครับวันนี้ความเดิมตอนที่แล้วนะครับผมเราบุกไปเอา รถถังกันนะครับวันนี้เราจะไปเอาหอนะครับไปชม โอเคครับนะ รถคันนี้ผมไม่เอานะผมเนี่ยเนี่ยนะครับ ดังไปไหม ไม่น่าดังมั้ง หูเราจะแตกเออ แหลกด้วย เดี๋ยวเบาเสียง เบาเสียงดิ What the fucking man เดี๋ยวนะตัวผมก็กากก็ต้องขอไปนะสไนนี่ผมไม่ได้ซื้อนะครับผมดับได้นะ ค่าพวกถือกระเป๋า เราจะใช้รถคันนี้ไปบูนะผม เอิ่มฮอนะครับเราจะบุกเบลฮออยู่ตรงไหนนะ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อตรงนี้ อุ้ย <laughs> ผมขับรถไม่คล่องนะครับดูไว้ซะด้วยนะ อุ้ยแหลกเอ้ยแหลก มองทางไม่เห็น ตัดคลิปไปเลยนะครับผม โอเคครับก็จะถึงแล้วครับผม โอเค พยายามเข้าไว้นะครับ ข้างหน้าเรานะครับผม รถบินได้ เดี๋ยวแป๊บนึงตรวจสอบเจอพอบาบุก ไหนวะฮอ เจอแล้ว โดด อุ้ย ขึ้นขึ้นขึ้น บินยังไงวะ ไปแล้ว ขับฮอไม่เป็นท่านผู้ชม ผมขับฮอไม่เป็น จะตายไหมเนี่ย ผมขับฮอไม่เป็นครับท่านผู้ชม จะรอดไหม ถามอ่ะจะรอดไหม เอารอดเฉยเลยครับผม เดี๋ยวฟื้นฟูเลือดก่อน เอาแล้วรอดเฉยเลยอะ What the fuck ผมขับไม่เป็นจริงๆนะผม แล้วคล้ายๆว่า เหมือนเราเจอ ยู เอฟ โอ นะผม ไม่ไปลงแป๊บ ตรงไหนเป็นด่านฟ้าให้เราลงจอดได้บ้างวะ ตรงนี้เนาะ ลงแบบดีๆนะ ลงดีๆนะ ลงดีๆนะ ดีๆดีๆดีๆค่อยค่อยๆลง เฮ้ยค่อยๆลงค่อยๆลง อุ้ยเฮ้ยเสาเสา ค่อยๆลง เยี่ยมสำเร็จ ลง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  โอ้โหสำเร็จเฉยเลย
อยู่กันต่อในช่วงที่สามของรายการแล้วนะคะคุณผู้ชมคะหนึ่งเหตุการณ์สำคัญ
เกิดอะไรขึ้น
ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาก็คือ
ไปแล้ว โอ้โหท่านผู้ชมครับ มันเกิดปาฏิหาริย์จริงๆเลยนะครับ เราจะไปดู ยู เอฟ โอ กันนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลง
ทำประชามติกันภายใต้อำนาจตามมาตราสี่สิบสี่
หายไปแล้ว
พระราชบัญญัติการออกเสียงประชามติที่มีโทษนะคะ
ยู เอฟ โอ อยู่ตรงนั้นเหรอครับ
ตีความกฎหมายอย่าง คลุมเครือด้วยตัวบท ระบุกันเอาไว้ทำให้มีการตีความของประชาชนไปแล้วก็ปฏิเสธมีคนที่มีคดีซึ่งเกี่ยวเนื่องกับการทำประชามติกันมากมายหลักร้อยคนเลยค่ะ
เดี๋ยวผมหาที่จอดก่อนนะครับผมตัดคลิป
มากล้วนแล้วแต่จะขึ้นฉากทหารกันด้วยเนี่ยนะคะหนึ่งในนั้นค่ะที่ได้รับคดีติดตัวมาจากการทำประชามติด้วย
เนี่ยจอดตรงนี้แหละเอ้ย
นะคะอาจารย์อุตมะ นะคะเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
จอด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 
ขออนุญาตนะคะมารายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสักเล็กน้อยนะคะกับความคิดเห็นของอดีตนายกรัฐมนตรีอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรท่านก็ได้มีการโพสต์ข้อความหลังจาก
จอด
ประชามติเนี่ยออกมานะคะในในครั้งนั้นเนี่ยค่ะอดีตนายกยิ่งลักษณ์ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวน้อมรับ
ลงลงลง
ประชามตินะคะแล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นสามข้อด้วยกันค่ะ
โอ้ เป็นไงบ้างครับกับการบุกฮอครั้งนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับและกดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ รอดเว้ย บายครับผม